สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับผม <coughs> คลิปนี้ก็มารับชมทีมงานครับผม มาอยู่มาร่วมกันแล้วครับ เจ้า ซีรีส์ 500ครับผม KO 7E ครับผม ทำกันไปเรื่อยๆครับ สงสัยจะบ่เสร็จครับผม ที่แรกว่าร้อยเที่ยวมันก็งานมันมาเพิ่มอีกออกอีกครับผม อาจจะได้อยู่อีกสัก